โอ้ย วันนี้ปลาเยอะจริงเลย เดี๋ยววันหลังต้องเอาแหมาทอดไม่งั้นก็ต้องเอาเบ็ดมาตก ได้หลายตัวงี้กำลังเหมาะเลยกับข้าวก็จะหมดอยู่แล้ว
โอ๊ยทำไมมันถึงได้ลำบากลำบนอย่างนี้นะ แล้วเราจะรู้ไหมเวลานี้ลูกอยู่ที่ไหน
โอ้โห แหม
เอ๊ะ
เสียดายไม่ได้เอาเบ็ดมาตั้งทีแรก
ขอโทษค่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมีธุระอะไร
ถามทางเขาดีกว่า
กำลังเลงหาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเอาฉมวกเอาเบ็ดเอามาคือว้าย
คือว่า ไอ้แก่น
คุณแม่ <laughs> คุณแม่มาเมื่อใหญ่
ไอ้ตัวดี
จ๋า เอ่อคือ
พ่อคงศักดิ์อยู่ที่ไหน
เอ่อคือผมไม่รู้ครับผมกำลังจะดูฝูงปลาครับคือผมจะมาอ่าก็จะเอ่อ
แกจะบอกหรือไม่บอก
คือว่าผมบอก
พ่อคงศักดิ์อยู่ที่ไหน
อ่าผมบอกไม่ได้แล้วครับคุณแม่ผมจะมาหาปลาครับ
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกครับว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จ๋าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่
ไม่ได้ บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเวลานี้ลูกฉันอยู่ไหนบอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
มองท้องสาว ราวเดือนเศษ ด้วยเพราะ ที่เด็ด ผัวดี ฝากเด็กให้น้อง ในท้องนี้ ฝีมือ ผัวดี ใช้ได้
โอสักดา คุยว่าดี เรื่องงานแบบนี้ ถนัด
มันแน่นอนอยู่แล้ว
พี่ ว่าเจ๋ง เก่งจัด เป็นสิ่ง ถนัด แต่ไหน
ใบหน้าไอ้หนู อยากรู้แน่ เหมือนพ่อหรือแม่เกิดมา
ถึงวันนั้น ไม่นานหรอกนะ สมหวัง ดังว่า วาดไว้
รอลุ้นทารก ในอกเรา เข้าโครงหน้าเขา คล้ายใคร
ก็ต้องคล้ายพี่กับเวียงฟ้าสิ พี่คงศักดิ์ อายเขามั่งเนอะ
ทำไมเล่า เอ็งฟ้าจะอายใครก็อยู่ในบ้านของเรา
แหม เกรงใจคนไม่มีลูกมีผัวหรือมีผัวแล้วตอนนี้ผัวก็ไม่อยู่ เกรงใจพี่มั่งนะเมียงฟ้า
พี่บัวคำ
พี่บัวคำพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
แหม อ่ะก็ไม่แอบดูจุ๊จีจุ๊จีกันนะสิ แล้วเนี่ย ใครเห็นใครเห็นพี่แก่นมั่ง
เออ
พี่แก่น
พี่แก่นอยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าจะออกไปหาปลานะพี่อีกไม่นานก็คงจะกลับ
ฮะ
ว่าจนป่านนี้เลยไม่มาอีกเหรอ
โอ้ย
เอาเถิดนะเดี๋ยวเขาก็กลับ
โอ้ยโอ้ย
ไหนพ่อพ่อของศักดิ์อยู่ไหน
ตอนนี้พ่อก่อน
ยังไม่
ต้องระวังนะจะลุกนะแม่
ยัง
อะไรเล่าแม่
กัน
ทำไมล่ะเนี่ยตีอะไรนะโตแล้วนะแก่แล้วเนี่ยผมเนี่ย
ใช่
อ่ะ
แกยิ่งโตแกยิ่งแก่แดด
เจ็ดเดือนกว่าเองนะ
แก่แดดยังไง
พ่อคงศักดิ์
ทำไม
อยู่ที่ไหน
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยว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 
ครับ มัว
พ่อคงศักดิ์ก็อยู่กระท่อมหลังนี้นะเหรอ
จะให้ไปอยู่คฤหาสน์ที่ไหนแล้วมาในป่า
นี่ไอ้แกน
จ๋า
แกพาลูกจะไปอยู่กระท่อมเก่าๆเนี่ยนะ
ไม่ได้พามาด้วยกัน
โอ
แห้ม
ยร้อน
ปากดีนักนะมึงน่ะ
ก็ขอโทษ
เสียงใคร
ไม่รู้ว่าผัวไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผมสบายแล้ว
สบายยังไง
อ้าว
ร้อนจริงๆ
ผมมีแม่ยานางประจำตัวแล้วนะ
เหรอ
เออคือ
แหม
อ่าอ่าอ่าจ๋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 า
โอ้
อ่าเอาอะไรอาจ๋าจ๋าคือเออ
แต่ก่อนเรียกพี่มาตลอดวันนี้ขอเรียกไอ้กัน
ว้ายค่อยยังชั่วชื่นใจมี
อ่ะนี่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 
อ่ะ
ทำไมนี่มีเมียคนนี้ไม่พอเหรอ
อ่ะคือ
ฮะหนังหน้าอย่างนี้ไม่พอแล้วยังหนังหน้าอย่างนี้อีกเหรอ
อ่ะว่าใช่
ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ดี
อ่ะ
ทำไมเนี่ยหาผัวไม่ได้หรือไง
เออ เออ
หนังหน้าอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครเขาเอาแล้วนี่ยังเอาอีกเหรอโธ่
เออ เดี๋ยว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 
ดูสิ
โอ้ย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 
คิดว่าจะไม่มีใครแย่งแล้ว
โอ้
ยังมาแย่งอีกเหรอหาไม่ได้นะเนี่ย คิดดีแล้วเหรอที่จะมาเป็นเมียไอ้กัน
เออครับ
ฮะ
ครับ
ทำไม
ปะโถฟังก่อนสิเอะไปด่าไปว่ารู้ไหมผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อะไม่สนใจหรอกผู้หญิงหน้าไหนมาก็แล้วแต่
ปะโถ คือคือ
ถ้ามาอยู่ใกล้ผัวกูนะไม่สนใจเว้ย
เออ ไม่ได้หรอกเขาเป็นนี่
นี่ แม่ลัน
ทำไม
เขาเป็นแม่ แม่บุญธรรมที่เคยชุบเลี้ยงดูแล
เจ้าแก่น
แม่ นี่เมียผมผมลืมแนะนำแม่ไหว้เมียผมสิ
เออ
เออ
ว้าย
อะไรอะไรเล่าผมพูดเล่นผมนี่
นี่ ไอ้แก่น ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะ
ภรรยาภรรยา
นี่มีเมียแล้วเหรอ
คู่ทกคู่ทุกข์คู่นรกเลยพูดผิดพูดถูกเลย
แกน
จริงจ้ะ
มึงคิดดีแล้วเหรอมึงมีปัญญาเลี้ยงเขาเหรอไอ้แก่น
เรื่องอะไรมีเมียจะไปเลี้ยงเมียมีแต่เมียต้องเลี้ยงผมสิครับผมไม่ใช่คนโง่
ว้ายไอ้บ้า
เอ้าไม่พูดเล่นเอา
เมียแกชื่ออะไร
นี่แหละครับ บอกเขาไปเลยที่ชื่ออะไรแนะนำตัวนี่แม่ผัวก็เหมือนแม่ตัวรู้ไหม
แม่เหรอ
แม่แม่
โอ้ใส่ไป
มึงน่ะมีเมีย
ครับ
รุ่นเดียวกับกูเลยนะ
มาโถรุ่นไม่สำคัญมันอยู่ที่ใจ
แม่
ชื่ออะไรนะ
แม่ ทำความเคารพ
เออ
หล่อนชื่ออะไรยะ
อะไรนิสัยใช้ไม่ได้
ชื่อชื่อบัวคำจ้า เมื่อเมื่อเมื่อกี้อะแม่
เออ
ทำไม
ที่ที่ที่ฉันฉันว่าไป
เออ
ฉันฉันไม่ถือนะ
เออดีมากเขาไม่ถือแม่เขาไม่ถือเมียผมไม่ถือแม่ที่แม่ ว่าเมื่อกี้
นี่ดีนะ
ครับ
ว่าเป็นเมียแก
ครับผม
พ่อคงศักดิ์อยู่ไหน
เอ่อคือว่าผม
เออ ไม่อยู่ไม่อยู่
เออ
ข้างใน
ครับ
อยู่ข้างในเหรอ
จ้า
ใจเย็นครับคุณแม่ ใจเย็นครับเดี๋ยว
พี่คงศักดิ์
สวยมากไม่ดีแน่เลย
วันนี้มีปลาสับ
สัญญานะ ว่าจะรักเวียงฟ้าคนเดียว พี่จะไม่ปันใจให้คนอื่นที่ไหน
พี่สัญญาเวียงฟ้า
คงศักดิ์
แม่ แม่ครับ สวัสดีครับแม่
ไหว้พระทะลูก
แม่มาได้ไงแม่
คิดถึงลูกไงลูกถึงได้มา
แม่ เชิญนั่งก่อนดีกว่าครับแม่
จะมาได้ไงก็ไล่กูลุ่มลุ่มลุ่มมาเลย
แม่ครับ
เชิญเชิญคุณแม่นั่งก่อนนะคะคุณนายแม่ขานั่งก่อนค่ะ มองหาอะไรคะ ที่นี่ไม่มีค้างคาวค่ะ
จะไม่ได้อยากดูข้างข่าว
แม่ เห็นแม่กูชอบกินข้าวขาวไง
ค่ะ
กระท่อมซัมซ่อ หมาเข้าไม่สุดหางเนี่ยนะพ่อคงศักดิ์มาอยู่ที่นี่
แม่ครับทำไมแม่พูดอย่างนั้นล่ะครับ
ตายละ
อ๋อ คุณแม่ขา
ทำไม
คุณแม่พูดว่าไงนะคะ เออบัวคำขอขอทวนคำพูดอีกครั้งได้ไหมคะ
อยากจะฟังเหรอ
ค่ะฉันคนบ้านนอกไม่เคยได้ยินค่ะ
นี่แม่บัวคำ
จ๋า
กระท่อมซอมซ่อเนี่ยหมาเข้าไม่สุดหาง อยู่มาได้ยังไง
รอสักครู่รอสักครู่นะคะคุณแม่ขานายแม่ขารอรอสักครู่นะคะรอบัวสักครู่นะคะ
อืม อืมอืม อ๋อจะไปเอาน้ำมาต้อนรับเหรอมั้ง
คำทำอะไรคำ
แม่ครับเดี๋ยวดื่มน้ำเย็นๆก่อน
น้ำอะไรก็ไม่รู้
คำ
นะครับ
พี่บัวค
คำมึงจะทำอะไรคำ
ำว้าว อะไรเนี่ยแม่บัวคำ
คุณนายแม่ขา เมื่อสักครู่แม่พูดว่ากระท่อมสอมซ่อหมาเข้าไม่สุดหาง
ใช่ยะหล่อน
<laughs> บังเอิญว่าตัวคุณแม่นี่อยู่ข้างในหางอยู่ข้างนอกอีฉันก็เลยตัดจุกค่ะ
พี่บัวคำ
อีนางบัวคำ
ขา
ไอ้กัน
ครับผมครับผมแม่
เมียมึงมันก้าวร้าวเกินไปแล้วนะ
บัวคำมันจะ
ทำไม
แม่ครับใจเย็นก่อนนะ
มากเกินไปนะเธอนี่มีมีความเคารพรอบๆแม่ผัวก็เหมือนแม่ตัวยังไงเธอต้องให้ความเคารพหาว่าได้แม่ตัวแม่อยู่ข้างในหางแม่อยู่ข้างนอกเธอว่าแม่เออแต่มันก็จริงเขานะแม่ครับ
โอ้จริงไหมล่ะ เดี๋ยวทำมึง เดี๋ยวก่อนนะนะ
เปรียบมันได้
แม่ครับ แม่นั่งก่อนดีกว่านะครับมาเหนื่อยๆ
นั่งก่อนครับคุณแม่เจ้าขา
แม่ครับ คงศักดิ์ขอโทษด้วย ที่การมาในครั้งนี้ คงศักดิ์ไม่ได้บอกกับแม่เอง จากปากเพียงเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ แม่อย่าถือโทษโกรธผมเลยนะครับเพราะว่าพี่แก่นน่ะเขาอยากให้คงศักดิ์คนนี้เอามาเปิดหูเปิดตา แม่และแม่มาถูกได้ยังไงครับเนี่ยแม่เหนื่อยหรือเปล่าเมื่อยตรงไหนเดี๋ยวผมจะนวดให้นะ
ทำไมลูก ไม่ต้องนวดหรอกลูก คงศักดิ์แม่อยากรู้ ลูกอยู่กระท่อมหลังนี้ อยู่กับใครลูก
บอกไปเลยคงศักดิ์ลูกผู้ชาย
กระท่อมหลังนี้ เป็นบ้านของเวียงฟ้า
บ้านของเวียงฟ้า
และผู้หญิงคนนี้
บ้านบัวคำนี่จ้ะ
นามว่าเวียงฟ้า เวียงฟ้าเป็นเมียผมครับแม่
เวียงฟ้าเป็นเมียของพ่อคงศักดิ์อย่างนั้นเหรอ
ครับแม่ ตอนนี้นะเวียงฟ้าตั้งท้องแล้วนะแม่
พ่อคงศักดิ์
ครับ
มาทางนี้หน่อยสิลูก แม่ขอเจรจากับลูกสะใภ้แม่ซะหน่อย
ครับแม่
สีไม่ดีซะเว้ย
เวียงฟ้าไหว้เจ้าค่ะ
เอาของเธอกองไว้นั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวหมาเอาไปกินนะคะ
นี่หยุดเลยนะ
เนี่ยเนี่ย ฮะ
เข้าไปใกล้ๆก็ได้ครับแม่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวียงฟ้าเจ้าค่ะ
ชื่อเวียงฟ้า
เจ้าค่ะ
ชื่อเพราะเพราะ เวียงฟ้า บัวคำ
ค่ะ
จริงๆแล้ว การเป็นอยู่ รูปร่างหน้าตาของเธอไม่น่าจะชื่อเวียงฟ้าเนาะ
อ๋อแล้วต้องชื่ออะไรจ๊ะคะ
น่าจะชื่ออีแป๊ดอีปื๊ดอะไรพวกนี้มันน่าจะเหมาะสมกว่านะ
อ๋อ
อุ้ย
เหรอคะคุณนายแม่ขาอ๋อ
ชอบไหมล่ะ
อีฉันอ่าอ่าขอบคุณมากนะคะที่แนะนำ
อะ
น้องสาวอีฉันชื่อเวียงฟ้านี่ไม่เพาะ
ใช
น่าชื่ออีปืนอีแป๊ดใช่ไหมคะ
่ มันน่าจะเหมาะกว่า
ขอโทษค่ะคุณนายแม่ขา บัวคำอยากรู้อะค่ะ ว่าคุณนายแม่นะอุ้ยลักษณะท่าทางหุ่นพรักมากดีมีตระกูล
ทำไม
ชื่ออะไรคะ
ฉันเหรอ
ค่ะ
คุณนายน้ำทิพย์
ฮะ คุณนายแม่ขา
ทำไม
คุณนายแม่นี่นะคะ รู้ไหมอ่ะชื่อคุณนายน้ำทิพย์นี่มีนะคะดูโง่เฮงแล้วอ่ะชื่อไม่ดีไม่สมต่อไปข้างหน้าจะเกิดวิบัติภายในบ้านไม่ดีค่ะ
ไม่ดีเหรอ
ค่ะอีนี่
แล้วแล้วแล้วยังไงล่ะยังไงมันถึงจะดี
เดี๋ยวเดี๋ยวบัวคำเปลี่ยนให้นะคะถ้าเปลี่ยนแล้วโง่เฮงจะดีขึ้นจะร่ำจะรวยอุ้ยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านค่ะ
ดีดีดีลูก โอ้ ย บัวคำเปลี่ยนให้แม่ทีสิลูกแม่ชื่ออะไรโง่แห้งจะดี
โอ้ อ๋อเหรอคะ
จ้าจ้า
ชื่อคุณนายน้ำทิพย์เหรอคะ
จ้า
โอ้ยไม่เหมาะหรอกค่ะต้องชื่ออีน้ำเน่าน้ำกล่ำ
เย้อีบัวคำนี่ไอ้จันที่แล้วมึงมึงสั่งสอนนะนะ
คำคำไปว่าแม่เขาทำไม
ทำไม อ้าวแม่มึงว่ารักกูก่อนทำไม
อาจารย์เจ็บเจ็บ
อย่ามาต่อปากต่อคำกับฉันนะ หยุดเลย
คุณแม่นายเจ้าค่ะ
โอ้ปวดหัว
อยู่เฉยๆลูกคงศักดิ์
ครับแม่
เวียงฟ้าขอโทษแทนพี่สาวของเวียงฟ้านะเจ้าค่ะ
ว่าเรื่องจะบานปลายซะมั้ง
เมื่อกี้บอกว่าชื่อเวียงฟ้าใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นเมียของพ่อคงศักดิ์
เจ้าค่ะ
เวียงฟ้าเอ้ย ฉันถามเธอหน่อยเถอะนะ ก่อนที่เธอจะมาเป็นเมียพ่อคงศักดิ์ เธอรู้จักมักจีกับพ่อคงศักดิ์กี่วันลูก
เวียงฟ้ารู้จักกับพี่คงศักดิ์ วันเดียวเจ้าค่ะ
วันเดียว แค่วันเดียวนะ แกยอมมอบกายถวายกามให้กับผู้ชายง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โอ๊ยคุณนายแม่คะขอโทษค่ะ
ทำไม
สมัยนี้ไม่ต้องรอถึงวันแค่สองชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
ขำ
ปากดีนะนะ
พี่แกน
อุ้ย
ว่าน้องทำไมล่ะ
โอ้โหกู
แม่เวียงฟ้า มันไม่ง่ายเกินไปหน่อยเหรอ ฉันอยากจะรู้นะ เธอมีพ่อแม่คอยสั่งสอนหรือเปล่า คอยตักเตือนหรือเปล่า ว่ามีลูกผู้หญิงนะควรจะทำตัวยังไง ไม่ใช่มักง่ายเจอผู้ชายแค่วันเดียวก็ยอมเป็นเมียของเขาละ พ่อแม่เธอไม่ได้สั่งสอนหรือไง
แม่มันแรงไปหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องยุ่ง
เมียผมนะ
ถึงจะเมียคงศักดิ์ก็เถอะ แต่นี่แม่นะคงศักดิ์ หรือไม่อย่างนั้น แม่ของหล่อน เทือกเขาเหล่ากอเขาจะเป็นผู้หญิงใจง่ายละสิท่า
ใจเย็นครับคุณแม่ใจเย็น
แช่งกูไอ้กัน
อ้าวผมไม่ได้แช่งโอ้โห
อย่ามาตายในบ้านนี้นะคะเพราะบ้านนี้หมู่บ้านนี้ยังไม่มีใครตายเลยค่ะโอ้สงสัยจะเป็นคุณนายแม่ตายเป็นศพแรกไม่เป็นไรค่ะโอ้ตอนนี้ศาลาว่างเมนก็ว่าง
เฮ้ย เฮ้ย
ตะบัวคำ
พี่บัวคำ
อีเท่เด็ก
คุณแม่นายเจ้าค่ะ
ทำไม
คุณแม่นายจะว่าเวียงฟ้าแบบไหน จะหนักหนาสักหัดแค่ไหน เวียงฟ้าจะไม่ว่าสักคำ แต่เวียงฟ้าไหว้หล่ะเจ้าค่ะ อย่าว่าถึงแม่อย่าว่าถึงพ่อของเวียงฟ้า ถ้าจะเลวก็เป็นเพราะว่าเวียงฟ้าเลวเอง ได้โปรดเถอะนะเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเหรอแม่เวียงฟ้า ฉันด่าไปถึงพ่อแม่ของเธอรู้สึกเจ็บ เอาล่ะ ฉันจะไม่ด่าเธอก็ได้ ฟังฉันให้ดีนะเวียงฟ้า พ่อคงศักดิ์ เขามีคู่หมายคู่มั่น ผู้หญิงอย่างเธอนะมันไม่คู่ควรกับเขาหรอก เธอควรจะอยู่ในสิ่งที่เธอต้องอยู่แบบนี้ จำเอาไว้นะ
ไม่นะเจ้า
ฉันจะพาลูกชายฉันกลับ
ไม่นะครับแม่
อย่าพาคงศักดิ์กลับไปนะเจ้าค่ะ คุณแม่นายพาพี่คงศักดิ์กลับไปไม่ได้
ทำไมจะกลับไม่ได้
เพราะว่าบัดเวลานี้ เวียงฟ้า กำลังตั้งครรภ์ ได้โปรดนะเจ้าค่ะ
จริงครับแม่ แม่ครับ โปรดเวทนาปราณีเวียงฟ้าด้วยเถิด
พี่คงศักดิ์
แม่ฟังผมไม่ดีนะครับ ผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงที่ผมรัก เป็นผู้หญิงคนแรกในชีวิตของผม แม่อย่ากีดกัน อย่ากั้นขวางความรักของเราสองคนเลยนะครับผมขอร้องครับแม่
ถามน้องเถอะแม่
พ่อคงศักดิ์
ไม่ต้องกลัวนะ
พ่อคงศักดิ์คงจะลืมไปแล้วมั้งลูก
พี่ยังอยู่ อย่าร้องไห้ เพียงฟ้า
ว่าคงศักดิ์ไม่ได้มีอีผู้หญิงคนนั้นคนเดียวที่คงศักดิ์จะต้องรักและดูแล คงศักดิ์ยังมีแม่อยู่อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวนี้แม่ไม่มีความหมายสำหรับลูกแล้วใช่ไหม
แม่มีความหมายเสมอครับ แต่ความรักบุพการี กับความรักเมียนะมันคนละอย่างกัน แม่โปรดแยกแยะด้วยเถิดนะครับแม่ครับถ้าหากว่าแม่ต้องการให้คงศักดิ์กลับไป คงศักดิ์สัญญาว่าผมจะกลับไป หลังจากเมียคลอดแล้วผมจะพาลูกและเมียไปอยู่บ้านเรานะครับแม่
ไม่ได้
ได้โปรดนะเจ้าค่ะ
นะครับแม่
นางบัวคำ
เวียงฟ้าอยู่ไม่ได
แกฟังฉันนะ
้
ฉันจะให้เงินอินเวียงฟ้ามันก้อนหนึ่ง ไปเอาลูกออกซะ
แม่
ไม่
ไม่นะครับ
พอลูกแกออกแกก็ยังเป็นสาวผู้หญิงอย่างแกหน้าตาสะสวยผู้ชายที่แกนเสียอื้นมากมาย ใส่ตะกร้าล้างน้ำเดี๋ยวใครมันก็คงจะแลแกหรอก
ไม่ได้นะครับแม่แม่จะทำอย่างนั้นกับลูกในท้องของผมไม่ได้
คุณนายแม่คะคุณนายแม่ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเหรอคะแยกลูกแยกผัวแยกครอบครัวเขาเนี่ยคุณแม่การเป็นแม่คนอะทำไมไม่คิดให้
ทำไม
ไม่ต้องกลัวแม่
ลูกบ้างในเมื่อคนเขารักกันแล้วคุณแม่
คำ
ก็เพราะฉันเป็นแม่นะ ฉันเป็นแม่เพราะคงศักดิ์
เจ๊งกว่าอีกคำนี่แหละ
ฉันต้องการให้ลูกฉันมีความสุข
ไม่นะเจ้าค่ะ
ไป
ไม่
ปล่อยมือลูกฉันเดี๋ยวนี้คงศักดิ์กลับบ้าน
ไม่ ไม่ครับถ้าแม่จะกลับแม่กลับคนเดียวผมจะไม่กลับกับแม่
อย่าอย่าปล่อยนะลูก อย่าอย่าปล่อยนะเวียงฟ้า
แม่บอกให้กลับไม่จะกลับไม่กลับ
ผมจะตามกลับไป ไม่กลับครับ
กลับเดี๋ยวนี้นะ
แม่ ไม่เวียงฟ้า
ไป
เวียงฟ้าเวียงฟ้า
แม่ แม่เวียงฟ้า
เวียงฟ้า เวียงฟ้าพี่จ๋าเวียงฟ้า
ถึงหลายปี ที่ ผ่านไป เรายังจำได้ อดีต ต้องมาเว้นวรรคฉากชีวิต รักมาถูกปิด ไม่ปลื้ม อดีตฟังใจ ไม่จางเรื่องร้ายความรัง ไม่ลืม อดีตที่ผ่านมาถึงจะหลายปีฉันก็ยังจำได้ หัวคำ หัวคำหัวคำหัวคำเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรลูก อะไรใจเย็นๆดึงพ่อเป็นงัวเป็นควายเลย
ก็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 หนูตกใจไงพ่อ
ตกใจอะไรมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
พ่อจ๋าพ่อพ่อ
เกิดเรื่องอะไร
พ่อ เกิดเรื่องใหญ่แล้วเวลาเนี้ย ของศักดิ์ของศักดิ์แม่ของของของศักดิ์อ่ะเขาเขาเอาลูกเขากลับไปแล้วนะพ่อ
แม่ของศักดิ์มาที่กระท่อมเรา
ใช่ มากระทิกกระท่อมเวียงฟ้าแล้วแล้วจุดตัวของศักดิ์ไปแล้วนะพ่อนะ
แล้วเวียงฟ้าแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเวียงฟ้าวิ่งตามไปแล้วพ่อ
ตายแล้วลูกฉันงั้นไปลูกไปไปไป
โอ๊ยเอาเอาพ่อเอาพ่อ
กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องของศักดิ์แม่จะต้องกลับบ้านรู้ไหมกลับบ้านกับแม่
แม่เวียงฟ้า
นี่ จะไปเดี๋ยวนี้นะ ไป โอ้ของศักดิ์
แม่ครับ เวียงฟ้า
นางเวียงฟ้า ทำไมแกถึงได้หน้าด้านหน้าทนถึงขนาดนี้ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ผู้หญิงอย่างแกน่ะ มันไม่มีบุญวาสนาที่จะคู่ควรกับลูกฉันหรอก พ่อของศักดิ์
บาป
ฉันบอกให้แกกลับไปเดี๋ยวนี้
ไม่นะครับแม่
เวียงฟ้าไม่กลับเจ้าค่ะ
แกจะมาบีบน้ำตา ให้ฉันเห็นใจแกอย่างนั้นเหรอ ไป
ไม
ปล่อยลูก่ฉันเดี๋ยวนี้
เป็นตายร้ายได้ยังไงเวียงฟ้าก็จะไม่ขอกลับ
แกไม่ปล่อยอย่างนั้นเหรอ อีหน้าด้านผู้หญิงไร้ยางอายไป ไปของศักดิ์กลับไปเดี๋ยวนี้
พ่อเวียงฟ้า
เวียงฟ้า
พ่อพ่อเวียงฟ้าพ่อ
เวียงฟ้า
เวียงฟ้า เวียงฟ้าเวียงฟ้าเป็นไงบ้าง
เวียงฟ้า
เวียงฟ้าน้องพี่
โอ้
เวียงฟ้าพี่ของศักดิ์พี่
ฟ้า
เวียงฟ้าเวียงฟ้า
อย่าลูกอย่าพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่แล้ว พ่ออยู่นี่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
ขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาเกิดเกิดยังไงขึ้นลูกเกิดเรื่องยังไงขึ้น
นี่มันเรื่องอะไรกัน
พี่ของศักดิ์จ้ะ
ทำไมของ
พี่ของศักดิ์เขาจากเวียงฟ้าไปแล้ว
เอ้า จากไปได้ยังไงอ่ะของของศักดิ์ไปไหนอะเวียงฟ้า
ไปได้ยังไงลูก
ไปได้ยังไง
ทำไมก็ต้องทำแบบนั้น
คุณแม่นาย แม่ของพี่ของศักดิ์ เขารังเกียจเวียงฟ้า เพราะว่าเวียงฟ้าจน ไม่คู่ควรกับลูกชายของเขา พ่อจ๋า พ่อช่วยเวียงฟ้าด้วยนะ
พ่อ
ฟังนะลูก
เวียงฟ้าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา
พ่อพ่อต้องช่วยน้องนะ พ่อรู้หรือเปล่าน้องนะไม่ใช่คนตัวเปล่านะพ่อนะน้องกำลังจะมีลูกกับคุณคงศักดิ์แล้วเขาทำแบบนี้แม่ก็ทำไม่ถูกเลยนะพ่อ
ฟังนะเวียงฟ้า ความทุกข์ของลูก ก็คือความทุกข์ของผู้เป็นพ่อ พ่อสัญญา
ไม่ต้องร้องนะ
พ่อจะไปตามคงศักดิ์มาให้ บัวคำ
จ๋า
พาน้องกลับกระท่อมแล้วก่อนส่วนเรื่องทางนี้ เดี๋ยวพ่อจัดการเองพ่อสัญญานะลูกนะพ่อสัญญา ทำใจให้สบายนะลูกนะ
เวียงฟ้า เวียงฟ้าเชื่อพ่อนะ พ่อรักเวียงฟ้ามากที่สุดยังไงพ่อก็ต้องตามคุณคงศักดิ์กลับมาให้ได้กลับไปบ้านกับพี่ก่อนนะ
พ่อสัญญาลูก
เวียงฟ้าจะรอ เวียงฟ้าจะรอพี่ฟังก่อนนะจ๊ะ
ฉันเจ้าจะจะทำแบบนั้นได้อย่างไร ในเมื่อคงศักดิ์เป็นคนลานาไทย ฉันจะเดินทางกลับสู่ลานาไทย ฉันก็คงจะทำไม่ได้ เพียงแค่พูดในเวียงฟ้าลูกก็จะสบายใจ อย่าโกรธพ่อนะลูก พ่อขอโทษนะลูกพ่อขอโทษ